สวัสดีทุกคนที่เข้ามาฟังคลิปนี้กันด้วยนะครับ เรื่องนี้เกิดขึ้นกับลูกชายของคุณป้า ว่าจะแปลกก็แปลก หลอนก็หลอน ชนิดที่ไม่เคยได้ยินเรื่องแบบนี้มาก่อนเลย เรื่องมีอยู่ว่าคุณเอ็กซ์นามสมมุตินะครับ ลูกชายของคุณป้า นั่นเป็นชายหนุ่มวัยยี่สิบกลางๆ ที่มีใจรักในการขับรถเป็นชีวิตจิตใจ และชอบท่องเที่ยวในต่างจังหวัด ไปไหนมาไหนก็จะขับรถไปเอง หรือไม่ก็ขี่บิ๊กไบค์ไป ด้วยความที่เป็นคนเซอร์เซอร์มั่นใจ hip hip ตามประสาของคนวัยนี้ เลยไม่เชื่อเรื่องผี มีอยู่วันหนึ่งได้ไปเที่ยววิหารจีนแห่งหนึ่งที่พัทยา วัดจีนแห่งนี้เป็นวัดที่มีชื่อเสียง และเป็นแลนด์มาร์คแห่งหนึ่งเลยก็ว่าได้ คุณเอ็กซ์ไปเที่ยวที่นี่ระหว่างที่เดินชม ถ่ายภาพสถานที่อยู่ ก็เห็นแบงค์ร้อยใบหนึ่งตกอยู่ที่พื้น ไม่ทราบว่าเป็นของใครทำตกไว้ เพราะตรงนั้นไม่เจอใครก็เลยเก็บเอาไว้ จากนั้นตอนเย็นก็ไปซื้อเลมาถุงหนึ่งด้วยแบงค์ร้อยใบนั้นนั่นเอง คืนนั้นคุณเอ็กซ์ค้างที่คอนโดส่วนตัวที่พัทยา ทุกอย่างก็ปกติดี กินอิ่มแล้วก็นอนหลับตามปกติ แต่กลางคืนนั้นอยู่ๆก็ได้ยินเสียงก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บ เหมือนมีใครมาคุ้ยถังขยะ แล้วโดนถุงพลาสติกในถังขยะ ทีแรกก็คิดว่าเป็นหนูเลยไม่สนใจ แต่ว่าคอนโดไม่น่าจะมีหนู อีกอย่างเสียงนั้นก็ดังขึ้นเรื่อยๆ จนต้องตื่นขึ้นมาดู พอเปิดไฟก็พบว่าตีสามแล้ว แต่ก็ไม่เห็นจะมีอะไรผิดปกติ เพียงแต่ถุงเลออกมาจากถังขยะเท่านั้นเอง ในใจก็คิดว่าอาจจะเป็นหนูหรือแมลงสาบจริงๆนั่นแหละ เลยเก็บถุงเลนั้นยัดเข้าไปถังขยะอย่างเดิม แล้วกลับมานอนต่อ ราวๆตีห้า คุณเอ็กซ์ตื่นขึ้นมาเข้าห้องน้ำ ก็เดินงัวเงียไปเข้าห้องน้ำ ทำธุระเสร็จก็ออกมาล้างมือที่อ่างล้างมือ มันมีซองพลาสติกใบหนึ่ง พับเป็นสี่เหลี่ยมเสียบอยู่ตรงก๊อกน้ำ พอดึงออกมาดูมันก็คือถุงเล แถมนอนอยู่ในห้องคนเดียว ใครจะเอาเลมากินในห้องน้ำ แถมพับถุงอีกด้วย คุณเอ็กซ์แปลกใจมาก แต่ก็หยิบมันออกมา แล้วพับเล็กๆ สอดเข้าไปในถังขยะลึกๆเลย กะว่าคราวนี้ต่อให้ละเมอก็คงไม่หยิบออกมาจากถังขยะแน่นอน แล้วก็กลับมานอนต่อ สิบโมงเช้าของอีกวัน คุณเอ็กซ์ซึ่งนอนได้เต็มที่แล้ว ก็ตื่นขึ้นมา พอขยับตัวลุกขึ้น มือก็จับโดนอะไรสักอย่างข้างหมอน เลยหยิบมาดู ถุงเลเมื่อคืนที่พับเอาไว้กับมือแล้วยัดลงไปในถังขยะนั่นแหละ แล้วมันมาอยู่ข้างหมอนได้ยังไง คุณเอ็กซ์เริ่มหลอน แล้วมานั่งทบทวนกับตัวเองว่าทำอะไรผิดหรือเปล่า ห้องนี้ก็ซื้อมามือหนึ่ง ไม่เคยมีคนตาย มันจะมีผีได้ยังไง สักพักก็นึกบางอย่างขึ้นมาได้ว่าหรือว่าเป็นเรื่องที่เก็บแบงค์ร้อยมาจากวัดจีน ใช่แล้ว แบงค์ร้อยที่เก็บมาจากวัดจีน เอาไปซื้อเลมากินนี่นา คุณเอ็กซ์อ้าปากค้าง เหงื่อแตกหน้าซีด แม้จะไม่เจอผี แต่เรื่องนี้มันหลอนมาก แถมพิสูจน์ไม่ได้ ก็เลยเอาเลไปทิ้งขยะข้างนอกคอนโดเลย มันจะได้ไม่กลับมาอีก จากนั้นก็ไปจุดธูปบอกกล่าวว่าเงินหนึ่งร้อยบาทที่เก็บได้จากที่นี่เอามาคืนแล้วนะ ว่าแล้วก็หยอดเงินลงในกล่องบริจาคไป แม้จะไม่ใช่แบงค์ร้อยใบเดิม แต่ก็คืนตามจำนวนที่เก็บได้ หลังจากนั้นทุกอย่างก็กลับมาเป็นปกติ คาดว่าแบงค์ร้อยใบนั้นน่าจะเป็นเงินบริจาคของใครสักคน ที่ตั้งใจจะทำบุญแล้วมันปลิวหล่นมาแน่ๆเลย เมื่อเป็นเงินบริจาคใครคนใดคนหนึ่งจะหยิบฉวยเอามาใช้ส่วนตัวไม่ได้ แม้จะไม่ได้เจตนาก็เถอะ เลยมีการตามไปทวงเงินคืน โดยใช้ถุงเลนั่นแหละเป็นตัวบอก คุณเอ็กว่าเข็ดแล้ว ต่อไปถ้าเก็บเงินได้ในวัดก็จะใส่ไปในกล่องบริจาคนั่นแหละ จะไม่เก็บมาอีกแล้ว แล้วก็เตือนใจทุกๆคนด้วย เงินบริจาค คือเงินของคนที่ทำบุญมีความตั้งใจที่จะให้เงินนี้เป็นกุศล เกิดเป็นสาธารณประโยชน์ จึงไม่ควรที่จะเป็นของคนใดคนหนึ่ง จะยึดเอามาครอบครองใช้จ่ายส่วนตัวไม่ได้เด็ดขาด เมื่อเอาไปแล้วก็ต้องเอามาคืนแบบเรื่องนี้แหละ ตั้งแต่ต้นจนจบไม่มีผีโผล่มาให้เห็นเลย แต่หลอนมาก ทวงกันขนาดนี้ นี่แค่ร้อยเดียวนะ ไม่อยากจะคิดถึงคนที่อมเงินบริจาค เงินขโมยวัด ชีวิตจะพบกับความวิบัติชิบหายเดือดร้อน และเรื่องก็จบเพียงเท่านี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกด Like กด Share และกด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ